สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ CHANIKA TAROT นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวไพ่นะคะ ชื่อว่าไพ่สุขีนะคะ ไพ่นี้ก็สั่งมาจากเพจเลยนะคะ เพจชื่อว่าเพจสุขใจออราเคิลนะคะ ก็เป็นไพ่คนไทยค่ะ แล้วก็ กล่องอันนี้ตั้งชื่อว่าไพ่สุขี ส่วนใหญ่แบบว่าเป็นไพ่เป็นแบบแปลว่าความสุขอะไรอย่างงี้เนาะ ตอนที่เขาส่งมานะคะ ตัวไพ่เขาจะรองกระดาษสีขาวไว้แบบนี้ค่ะ รองไว้ แล้วก็ เขาก็จะห่อกระดาษ เขาเรียกว่ากระดาษอะไรอะ กระดาษที่มันเป็นสีน้ำตาลอะ กระดาษสีน้ำตาลมาให้อีกทีหนึ่งเนาะ เพื่อแบบว่าป้องกันการ ขูดหรือว่าแบบ โดนเป็นไพ่เป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ทีนี้เรามาดูหลังไพ่กันดีกว่า หลังไพ่นะคะก็จะเป็น รูปหัวใจนะคะ หัวใจที่เป็นแบบ หัวใจทางกายภาพเนาะ <laughs> จริงๆเลย แล้วก็ อันนี้นะคะ มี ผลิดอกผลิใบออกมาจากดอกไม้ แล้วก็ มีความเป็นดอกกุหลาบตรงนี้ เหมือนกับบ่งบอกถึงความแบบสุข มีความสุขทางใจอ่ะ มันงอกเงยเป็นกลีบกุหลาบ เป็นใบออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่าหลังไพ่เนี่ยสวยมากเลย พอ แล้วก็ตัวไพ่ข้างหลังเป็นสีแดง ทีนี้เรื่องกระดาษเนาะ กระดาษค่อนข้างหนาเลยนะคะ ถ้าเทียบกับ ก็คือ ไม่หนาเกินไป แล้วก็ไม่บางเกินไป คือถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคหนา แล้วก็ ขนาดไพ่ก็ รู้สึกว่า จะ หน้าตรงอย่างเงี้ย ความสูงเนาะ ความสูงของไพ่อะ รู้สึกว่าจะสั้นกว่าพวก Rider Waite ทั่วไปเนาะ ที่เราใช้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเทียบกับแบบว่าอะไร ไพ่ทาโร่ทั่วไปก็จะสูงกว่านี้เนาะ สูงกว่านี้นิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้เล็กเกินไปนะคะ เพราะว่าแบบดูอย่างงี้ มือเราอย่างเงี้ย พอดีมือเลยค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูหน้าไพ่กันดีกว่า ไพ่นะคะก็ มีเลขนะคะ แล้วก็มีคำกำกับ เขียนไว้ นี่เป็นไพ่ใบที่1นะ เดี๋ยวเปิดดูหน้าไพ่ให้ดูทุกใบเลยค่ะ อันนี้ เรื่องฝังใจ อย่างดีขึ้น นาฬิกา ประสบการณ์ที่ดี อิสรภาพ ทางสามแพร่ง โอ้โห มีน้องหมาอยู่ด้วย ค่ะ สุข การเดินทาง แสงสว่างของชีวิต เร่งรีบ พักผ่อนหย่อนใจ สัมผัสพิเศษ กล้าหาญ ว้าว <laughs> อันนี้จะแบบคอนเซปต์คล้ายๆหลังไพ่เลย แต่แบบอันนี้แบบดอกกลีบกุหลาบที่ออกมาเป็นแบบมีสีเหลืองด้วยนะ มีทางออก มีสติ ชนะมาร ติดงอมแงม <laughs> รอคอย พรหมลิขิต ตกหลุมรัก ได้รับ ห่วงใย ความฝัน ผัดวันประกันพรุ่ง เก็บซ่อนความรู้สึก บริวารช่วยเหลือ ไม่อยากฟัง <laughs> สีหน้าชัดเจนมากเลยอะ ร่มรื่น สังคมต้องการ สื่อสาร ดูรบกวน มั่นคง ครอบครัว ปะทะ อุ๊ย ปะทะนี่แบบว่าเป็นควายชน วัวชน <laughs> ของจริงเลยนะเนี่ย สอดรู้สอดเห็น พยายามต่อไป พูดไม่ออก โห ภาพนี้แบบ แสดงความรู้สึกได้ชัดมากเลยค่ะ ใจเย็น เทหมดหน้าตัก รวมพลัง มั่นใจ เป็นที่รู้จัก กตัญญูรู้คุณ หมดเรี่ยวแรง <laughs> เอกลักษณ์เฉพาะตัว ได้รับข่าวสาร มีน้ำใจ แบ่งปันบริจาค ลางสังหรณ์ เฮ้ย เป็นแบบความเชื่อคนไทยมากเลยเนาะ ถ้ากระจกแบบรูปที่ตกมาแตกอะไรเงี้ย ทำความเข้าใจ อบอุ่น <laughs> ประสบความสำเร็จ สิ่งใหม่ ใช้สีที่ต่างกันทั้งสองข้าง เห็นไหม กระทบความรู้สึก เปิดใจ อธิษฐาน เผลอเรอ สร้างบุญ อันนี้เหมือนจะเป็นไพ่ เหมือนเป็นไพ่บุคคลค่ะ อันนี้จะมีนางฟ้า เทวดา นางฟ้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็เทวดา เป็นแบบตัวน้อยกับคนที่โตแล้วเนาะ ก็ประมาณ โอเค เท่าที่เปิดไพ่ดูก็แบบว่า คือไพ่ส่วนใหญ่ที่เป็นไพ่ของสำหรับของคุณคนนี้นะ ผู้สร้างคนนี้นะคะ เขาจะ คือที่ชอบก็คือมันจะสะท้อนแบบว่า ความเชื่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยของคนไทยสอดแทรกอยู่ในรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้แบบพอเราเป็นคนไทยอ่ะ เราดูหน้าไพ่แล้วเรารู้สึกว่า มันอ่านง่าย แล้วก็คือสีหน้าของคนในไพ่อะไรเงี้ย จะแบบ ชัดเจน อันนี้มันแบบเห็นไหม มันดูแบบว่า สีหน้าในรูปภาพอะค่ะ มันชัดเจนในความรู้สึกเนาะ โอเค เรามาดูแบบการกรีดไพ่ดีกว่าเนาะ ลื่นเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้เราลองจะมาถามไพ่ดีกว่าเนาะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่มาอยู่กับเรานะคะ เราจะเลือกแค่1ใบก็พอแล้ว โอเค อุ้ยติดมา2ใบอะ ติดมา2ใบ เอา2ใบเลยแล้วกัน โอเค โห ครอบครัว มั่นคง ว้าว อุ๊ย เป็นไพ่ที่แบบน่ารักจังเลยอะ คือคำตอบของเขานะคะ ก็คือการที่แบบว่ามาอยู่กับเราเนี่ย ก็เหมือนเป็นการที่กลับมาสู่ครอบครัวนะคะ ทำให้เขารู้สึกมั่นคงทางจิตใจมากขึ้น แล้วก็ เราเองอะ ในการที่จะใช้ในการ ทาย ใช้ไพ่สำรับนี้ในการทายอะ เขาก็รู้สึกว่าเขาอะอยากที่จะทำไป ใช้ร่วมงานกับเราให้เหมือนกับเป็นครอบครัวของเรา โอ้ย รู้สึกดีจังเลยอะ ไพ่ตอบดีมากๆเลยค่ะ นี่จะบอกว่าไม่ได้หยิบไพ่มาสับหรือมาอะไรก่อนหน้านี้เลยนะ เพราะว่าตั้งเอาไว้กะว่าจะแบบว่ามาถ่ายรีวิวก่อน ซึ่งตั้งไว้ก็หลายวันแล้วเหมือนกัน <laughs> กว่าจะได้ทำคลิปนะคะ แต่ว่าก้อนนี้ก็ถ่ายเทคเดียวไปเลยเนาะ ก็ไพ่ที่เราได้นะคะ เป็นไพ่เขาน่าจะสุ่มเนาะ สุ่มหมายเลขนี้เป็นคือ 1432 ค่ะ โอ้ยก็เลขดีอยู่นะ นี่ จริงๆอ่ะชอบกล่องที่เป็นสีเขียวมากเลย ส่วนตัวเป็นแบบว่าช่วงนี้จะชอบสีเขียวมาก แล้วก็พอเจอกล่องแบบเนี้ยก็คือแบบ สีเขียวเหมือนธีม โอเค ถือว่าเป็นไพ่ที่แบบว่าดีมากๆเลยนะคะ ก็ ในเรื่องเกี่ยวกับการสับเนาะ อุ๊ย เมื่อกี้ไม่ได้สับไพ่นี่นะ ที่เราจับไพ่เราไม่ได้สับไพ่ใช่ไหม เราลืมสับไพ่ได้ไง เนาะ ลืม เกี่ยวกับการสับไพ่ก็สับได้ลื่นนะคะ ไม่เป็นไรถึงไม่ได้สับเราก็จำไม่ได้อยู่ดี ว่าไพ่อะไรอยู่ข้างอะไรเนาะ คือแบบว่าสับลื่นค่ะไพ่ คือมันแบบด้วยความที่ไม่เชิงว่าจะเป็นเนื้อมัน แล้วก็ไม่เชิงว่าจะเป็นเนื้อแบบแมตต์ๆเนาะ คือมันมีความแบบว่าเคลือบอยู่ เนี่ย อุ๊ย เฮ้ย ทุกคนขนลุกมาก เราจะหยิบมาให้ดูว่าแบบหน้าไพ่มันเคลือบใช่ไหม แล้วแบบ เฮ้ย ขึ้นมาเป็นไพ่เดิมที่เราเปิดได้เมื่อกี้อะ OMG นี่กำลังใจเต้นอยู่ โอเค อุ๊ย เป็นไพ่ที่แบบ นี่เราไม่เคยจับมาก่อนเลยนะคะ คือเราพอออกมาจากกล่องที่แบบว่าส่งไปรษณีย์อะ เราก็ตั้งเอาไว้จนกว่าเราจะถ่ายคลิปอะไรเงี้ย ก็คือ OMG พลังงานไพ่ดีมาก มากๆ โอ๊ย ขนลุกไปหมด โอเคค่ะ ก็ขอจบการ <laughs> รีวิวไปเพียงเท่านี้นะคะ โอ๊ย ชอบมากเลยอ่ะ ชอบมากๆเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะคะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากดูดวงอะไรเงี้ย เราก็รับดูดวงด้วยนะ แล้วก็สามารถทักมาใน LINE ได้เลยนะคะ ตอนนี้ ก็ยังเปิดรับอยู่เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ